สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย Metabolic Flexibility Masterclass นะครับคลาสออนไลน์ครับที่จะปรับระบบของเผาผลาญของท่านนะครับให้ทั้งยืดหยุ่นและทรงพลังนะครับภายใน ยี่สิบแปด วันเท่านั้นนะครับระบบเผาผลาญของท่านที่นะครับเคยย่ำแย่ทำให้มีห่วงยางรอบเอวทำให้มีโรคเรื้อรังต่างๆนะครับจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับจะสามารถเผาได้ทั้งน้ำตาลจะสามารถเผาได้ทั้งไขมันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกเลยครับว่าคลาสคลาสนี้นะครับเปิดปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเปิดปีนี้แล้วก็ไปเปิดอีกทีปี หกห้า ปลายปีนะครับเริ่มเรียนพร้อมกัน หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับท่านสมัครในวันนี้จะได้รับสิทธิพิเศษและราคาลดพิเศษมากมายนะครับเพียงแค่ท่านติดต่อไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store นะครับและพิมพ์คำว่า เอ็ม เอฟ เอ็ม ครับซึ่งเป็นตัวย่อของคลาสนั่นเองครับ Metabolic Flexibility Class ครับและมาเจอกันในคลาสที่จะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปภายใน ยี่สิบแปด วันครับ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องระบบเผาผลาญพังครับสี่อาการนะครับที่บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของท่านเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับและยังบ่งบอกว่าท่านทานน้ำตาลเกินขีดจำกัดไปเยอะเลยโดยที่ไม่ต้องไปดูเลยว่าท่านทานน้ำตาลกี่ช้อนเพราะบางทีมันดูไม่รู้มันแอบอยู่ในอาหารเราแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับผมบอกเลยว่าแนะนำให้ท่านดูจนจบเพราะมันสำคัญมากๆถ้าระบบเผาผลาญท่านพัง มันก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตท่านพังนั่นเองครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับเรื่องของระบบเผาผลาญนะครับผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญแบบสุดๆเลย มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับระบบเผาผลาญของคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีปัญหานะครับไม่มากก็น้อยนะครับน้อยมากที่จะไม่มีปัญหาผมใช้คำนี้เลยนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดท่านเนี่ยมีห่วงยางรอบเอวนะครับระบบเผาผลาญท่านมีปัญหาแล้วนะครับหรือว่าท่านมีปัญหาเรื่องกับอ้วนง่ายนะครับหรือว่าทานอาหารนิดหน่อยก็อ้วนแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีแบบโรคประจำตัวต่างๆมากมายอย่างเงี้ยแปลว่าระบบเผาผลาญเนี่ยมีปัญหาไม่มากก็น้อยแน่นอนครับแต่คราวนี้ครับสี่อาการใหญ่ๆนะครับที่จะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับอาการแรกครับนั่นก็คือท่านหิวง่าย และทานทั้งวัน ให้สังเกตว่าถ้าเกิดท่านอยู่ใน สมมติไปทำงานแล้วกันเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศแล้วกันใช่ไหมครับท่านจะต้องนั่งจิบชาไข่มุกกาแฟหรือขนมจุบจิบที่โต๊ะตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นท่านจะรู้สึกแบบท้อแท้สิ้นหวังอะ <laughs> ไอ้แบบนี้ระบบเผาผลาญท่านมีปัญหาแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าร่างกายของท่านนั้นเนี่ยใช้น้ำตาลเป็นหลัก คือต้องบอกงี้ฮะว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถใช้พลังงานจากสองส่วนหลักๆคือน้ำตาลกับไขมันนะครับส่วนโปรตีนเนี่ยเขาจะเอาไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับถ้าเมื่อไหร่ร่างกายใช้ท่านใช้โปรตีนเป็นพลังงานเนี่ยแปลว่าท่านป่วยแบบขั้นสุดแล้วก็คือว่าไม่เหลือทั้งน้ำตาลไม่เหลือทั้งไขมันให้ใช้นะครับซึ่งก็คือคนป่วยมากๆหรือว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งนั่นเองนะครับแต่คราวนี้คนปกติเนี่ยเขาจะใช้น้ำตาลกับไขมันนะครับแต่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้น้ำตาลเป็นหลักคนใช้ไขมันเนี่ยก็คือต้องเป็นกลุ่มพวกทาน ketogenic diet หรือทาน low carb diet หรือทำ intermittent fasting พวกนี้ก็จะใช้ไขมันเป็นนะครับคนส่วนใหญ่ใช้น้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย น้ำตาลเนี่ยนะครับมาเร็ว กินกินแล้วแบบเขาเรียกว่าอร่อยเร็วอ่ะแต่หมดเร็วนะกินเข้าไปปุ๊บหมดเลยกินเข้าไปปุ๊บหมดเลยคือใช้เร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเรากินหรือจิบ น้ำหวานกินขนมเนี่ยทุกๆสองชั่วโมงท่านจะหิวแล้วนะครับอาการแบบนี้บ่งบอกว่าร่างกายท่านใช้เป็นแต่น้ำตาลใช้ไขมันไม่เป็นนะครับระบบเผาผลาญท่านนะครับไม่มีความยืดหยุ่นไม่มี flexibility แบบนี้นะครับมีปัญหาระยะยาวในอนาคตมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังเยอะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังต้องแก้ไขให้ดีนะครับข้อที่สองท่านอดอาหารได้ไม่เกินห้าชั่วโมง คืออย่างนี้ฮะโดยปกติคนเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดระบบเผาผลาญดีนะครับน้ำตาลในร่างกายหมดเนี่ยเขาจะเผาไขมันมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ทานอาหารอะไรเลยสิบสองชั่วโมงเลยนะครับทานแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยถ้าระบบเผาผลาญดีท่านจะไม่หิวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ทุก ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับท่านหิวอีกแล้วแป๊บเดียวหิวอีกแล้วนะครับ คือทนไม่ได้อะคือถ้าเกิดสมมติว่าทานอาหารเช้าแล้วถ้าเที่ยงไม่ได้ทานเนี่ยเอาเลยมีอาการออกเลยแบบนี้ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีเพราะว่าเขาดึงไขมัน ในส่วนต่างๆของร่างกายมาใช้ไม่ได้แล้วบอกเลยน่าสงสารมากครับเพราะว่าเขากินเข้าไปเท่าไหร่ใช้ไม่ได้กลายเป็นเก็บเป็นไขมันนะครับไขมันที่กินมาก็ใช้ไม่ได้นะครับเป็นเก็บเป็นไขมันน้ำตาลที่กินมาใช้บ้างไม่ใช้บ้างถ้าเกิดช่วงไหนใช้ก็หมดช่วงไหนไม่ใช้ก็เก็บเป็นไขมันอีกแบบนี้อ้วนตลอดเวลาอันตรายเช่นกันนะครับมาต่อกันอันที่สามครับโมโหหิวง่ายนะครับเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านขาดน้ำตาลไปเลี้ยงสมองท่านจะโมโหหิวง่ายนะครับเพราะว่าสมองของท่านเนี่ยไม่เคยได้รับสารอาหารจากคีโตนหรือว่าการที่ได้รับพลังงานจากไขมันตรงตับตัวตับของเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไขมันเนี่ยนะครับย่อยสลายเป็นคีโตนไปเลี้ยงสมองได้เป็นพลังงานสะอาดพลังงานบริสุทธิ์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่เคยทำหมายถึงว่าไม่เคยไม่เคยใช้มันอ่ะมันก็จะทำไม่ได้แล้วก็จะทำให้ท่านรู้สึกโมโหง่ายหิวง่ายมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและอันสุดท้ายคือง่วงหลังอาหารมื้อใหญ่นะครับพวกนี้ก็เกิดจากการที่อินซูลิน spiking ขึ้นลงเร็วๆนะครับบ่งบอกว่าท่านทานน้ำตาลเยอะเกินไปจะทำให้ท่านง่วงเหงาหาวนอนหลังอาหารมื้อใหญ่แล้วก็ระบบย่อยทำงานได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมบอกเลยครับว่าการทานอาหารน้ำตาลน้อยทำ ไอ เอฟ จะช่วยท่านอย่างคาดไม่ถึงครับสู้ๆครับขอให้มีสุขภาพดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ต่อไปนี่คือรายละเอียดนะครับ Metabolic Flexibility Masterclass นะครับ เป็นคลาสออนไลน์นะครับ ที่จะมาปรับระบบเผาผลาญของท่านนะครับ ยี่สิบแปด วันนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงระบบเผาผลาญของท่านนะครับ ให้ยอดเยี่ยมและทรงพลังไปตลอดชีวิตนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยรายละเอียดต่อกันเลยนะครับ รวมทั้งโบนัสโปรโมชั่นต่างๆ บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับ สามารถข้ามตรงนี้ได้เลยนะครับ และสามารถนะครับ ท่านสามารถที่จะใช้ความรู้ที่ผมสอนในช่วงแรกนะครับนำไปใช้นำไปปรับเปลี่ยนชีวิตของท่านได้อย่างเต็มที่นะครับ โอเคครับสำหรับผู้สนใจครับ เราไปลุยกันเลยครับครับสำหรับคอร์สนะครับพิชิตระบบเผาผลาญนะครับภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับที่จะเปลี่ยนระบบเผาผลาญของท่านนะครับให้ยืดหยุ่นและทรงพลังนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นคอร์สที่ผมแบบ กลั่นออกมาเลยและเจ๋งมากๆครับ ยี่สิบแปด days นะครับ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับบอกเลยครับว่าเปิดรับสมัครนะครับปีนี้นะครับเปิดครั้งเดียวนะครับ ปีนี้นะครับก่อนธันวาคมนะครับแล้วก็ปิดยาวไปเปิดปีหน้าอีกทีปี หกห้า ครับไม่เรียนปีนี้ก็เรียนปีหน้าได้ครับไม่ว่ากันนะครับอยากสุขภาพดีปีนี้ก็เรียนปีนี้นะครับอยากสุขภาพดีปีหน้าก็เรียนปีหน้าได้ไม่ว่ากันนะครับเต็มที่เลยนะ โอเคนะครับ ก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สสุขภาพออนไลน์ล่าสุดของผมเลยนะครับเพิ่งกลั่นออกมานะครับเต็มที่เลยเพื่อแก้ระบบเผาผลาญพังนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยระบบเผาผลาญนะครับต่างๆนะครับของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับทั้งอาหารการกินทั้งชีวิตความเป็นอยู่ทั้งไลฟ์สไตล์คือทุกอย่างเนี่ยมันบีบคั้นให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยแย่ไปเรื่อยๆแย่ไปเรื่อยๆนะครับทำให้เรามีชีวิตที่ยากลำบากมากพอสมควรเลยนะครับผมบอกเลยครับบอกว่าคอร์สนี้นะครับไม่มียานะครับไม่มีอาหารเสริมนะครับไม่มีอะไรที่มานั่งขายของท่านในคลาสนะครับมีแต่ความรู้เน้นๆความรู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านไปตลอดชีวิตและเมื่อท่านมีความรู้นี้ท่านสามารถนำความรู้ที่ผมสอนนี้นะครับไปสอนให้กับคนที่ท่านรักนะครับเพื่อให้เขามีสุขภาพดียอดเยี่ยมอย่างท่านด้วยเช่นกันนะครับไม่หวงเลยนะครับสามารถเอาไปสอนได้เลยนะครับ ชีวิตท่านเนี่ยครับจะเปลี่ยนไปใน ยี่สิบแปด วันเลยนะครับถ้าระบบเผาผลาญของท่านนะครับได้รับการแก้ไขนะครับต้องบอกเลยครับบอกว่าผมอยากจะบอกว่าคลาสคลาสนี้ครับจะสร้างสุขภาพของท่านนะครับให้สามารถนะครับเผาผลาญได้ทั้งนะครับไขมันและเผาผลาญได้ทั้งน้ำตาลนะครับท่านทานน้ำตาลก็เผาน้ำตาลท่านทานแป้งก็เผาแป้งท่านทานไขมันก็เผาไขมันครับคือมันสุดยอดจริงๆครับสำหรับคลาสนี้เราไปลองไปดูกันนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ Metabolic Flexibility Master Class นั่นเองนะครับแล้วบอกเลยครับว่าทำตามง่ายแบบสุดๆนะครับง่ายจริงๆนะครับไม่ว่าอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับผมบอกทำได้หมดนะครับไม่มีปัญหาจริงๆนะครับรายละเอียดปรับระบบเผาผลาญใน ยี่สิบแปด วันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอายุ หกสิบ บวกทำได้สบายๆทำตามได้ง่ายสุดๆข้าวผักผลไม้ทานได้หมดเลยนะครับออกกำลังกายไม่ไหวก็ไม่ใช่ปัญหาครับโอ้โหสุดยอดมากจริงๆนะครับ คลาสคลาสนี้นะครับเน้นสุขภาพนำตามด้วยหุ่นดีครับผมบอกเลยครับว่าไม่มีหรอกครับที่ท่านจะหุ่นดีแล้วสุขภาพดีนะครับท่านจะต้องนะครับสุขภาพดีก่อนครับแล้วจะหุ่นดีแบบนี้มันถึงยั่งยืนถ้าเกิดท่านไปตั้งเป้าที่หุ่นดีก่อนนะครับบางคนก็อาจจะสุขภาพดีหรือบางคนก็อาจจะแย่ได้เห็นไหมครับนักกีฬาเอ่ยนักวิ่งเอ่ยนักว่ายน้ำเอ่ยตายคาสนามกันมาเยอะแล้วครับ เป็นไงครับฟิตร่างกายหุ่นดีสุดยอดท่านแข่งกับเขาไม่ได้ฟิตท่านฟิตสู้เขาไม่ได้แต่สุขภาพท่านดีกว่าเขาได้นะครับเพราะต้องบอกตามนี้ครับฟิตหรือความฟิตความเก่งทางการกีฬาไม่เกี่ยวกับ healthy หรือสุขภาพที่ดีนั่นเองครับสำหรับคลาสคลาสนี้นะครับ Metabolic Flexibility Master Class นะครับผมให้คะแนนอย่างนี้เลยครับสำหรับสุขภาพผมให้เต็มสิบเลยเมื่อเทียบกับการทาน low fat diet คือไขมันต่ำๆอ่ะง่ายเอาไปเก้าเต็มสิบเลยถ้า low fat diet ยากทรมานเอาไปสามเต็มสิบพอนะครับลดน้ำหนักลดได้นะครับคลาสนี้ใครอยากลดน้ำหนักแบบยั่งยืนคลาสนี้เหมาะมากๆนะครับเอาไปแปดเต็มสิบเลย low fat diet เหนื่อยเอาไปห้าเต็มสิบพอปลอดภัยแบบสุดๆครับเอาไปสิบเต็มสิบเลยสำหรับคลาสนี้ครับผมออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่มีโรคเรื้อรังโดยเฉพาะด้วยนะครับ ส่วน low fat diet อดอาหารเหนื่อยทานก็ไม่อร่อยทุกข์ทรมานเอาไปห้าแต้มพอครับคลาสนี้นะครับทำตามได้ง่ายแบบสุดๆนะครับผมปรับให้เข้ากับคนไทยโดยเฉพาะฮะต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของ metabolic flexibility หรือระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นเนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยเขามีคลาสแบบนี้แบบระดับโลกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าค่าเรียนเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแพงอยู่พอสมควรนะครับและไม่ค่อยที่จะเหมาะสมกับคนไทยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ผมไปเรียนมาแล้วไปจ่ายตังค์มาแล้วนะครับแล้วก็กลั่นออกมานะครับจากทั้งคลาสเรียนมากมายจากทั้งหนังสือต่างประเทศมากมายนะครับไม่ว่าจะจากหนังสือที่เป็นแบบ best seller ระดับโลกเลยนะครับกลั่นมาให้ท่านท่านไม่ต้องไปเสียเวลานั่งอ่านภาษาอังกฤษเป็นพันๆหน้านะครับผมกลั่นมาให้แบบเขาเรียกว่าคั้นน้ำกะทิมาให้เลยท่านหยิบน้ำกะทิมากลืนปุ๊บใช้ได้เลยนะครับระบบเผาผลาญดีทันทีนะครับแล้วก็ผสมผสาน intermittent fasting นะครับเป็นการทานสลับหยุดทานนะครับไม่ใช่การอดอาหารนะครับผมบอกเลยครับมีคนทำแต่ผิดเยอะมากๆแล้วเสียดายครับแทนที่จะมีสุขภาพดีกลายเป็นมีสุขภาพแย่ลงนะครับ แล้วบอกเลยครับว่า intermittent fasting ที่ผมจะสอนเนี่ยทำง่ายทำได้ตลอดชีวิตทำแล้วเหมือนไม่ได้ทำแต่ได้ประโยชน์แบบเต็มๆครับง่ายแบบสุดๆเลยครับคลาสคลาสนี้ผมออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุมากนะครับไม่ว่าจะหกสิบบวกก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยทำได้อยู่แล้วง่ายๆสาวๆทั้งนั้นน่ะนะครับหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันไตเสื่อมระยะต้นนะครับสามารถทำได้หมดเลยไม่มีปัญหาสามารถไปลุยกันได้นะครับเยี่ยมจริงๆสำหรับคลาสนี้นะครับ ท่านกำลังคิดอย่างนี้อยู่เปล่านะครับ อยากมีชีวิต healthy แต่ไม่มีเวลา <laughs> ชีวิตช่วงนี้มันไม่มีเวลาแต่อยาก healthy อ่ะเป็นอย่างนี้ปะนะคุมน้ำหนักไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูปร่างนะครับอ้วนๆผอมๆอ้วนๆผอมๆนะครับทานยาชงนู่นนี่เสียเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเยอะแยะนะครับน้ำหนักมากออกกำลังกายไม่ไหวกลัวเป็นโรคเรื้อรังรุนแรงนะครับไปเข้าคลาส ท่านเทรนเนอร์ทั้งหลายก็ให้ออกกำลังกายเยอะก็ปวดเข่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ต้องเลิกลากันไปนะครับไขมันสูงความดันสูงแต่อยากลดยาไม่อยากทานยาตลอดชีวิตอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระจากยาทำได้ไหมนะครับน้ำตาลสะสมสูงเสี่ยงเบาหวานแล้วนะครับจะต้องกินยามาลอมมาล่ออยู่แล้วนะครับผมบอกเลยคลาสนี้อาจจะทำให้ท่านไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตครับ ไตเสื่อมกลัวต้องฟอกไตตลอดชีวิตนะครับไตเสื่อมระยะต้นนะครับคลาสนี้ช่วยท่านได้นะครับทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตอักเสบลดลงทำให้การเผาผลาญน้ำตาลซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆของไตเสื่อมนั้นเนี่ยนะครับพวกน้ำตาลสูงนะไตเสื่อมนะครับไตวายเรื้อรังนะครับถ้าเราเผาผลาญน้ำตาลได้ดีนะครับเผาผลาญไขมันได้ดีผมบอกเลยยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ท่านเหมาะสมกับคลาสนี้ไหมนะครับผมบอกเลยจะเหมาะสมมากๆนะครับถ้าท่านมีข้อดังนี้นะครับตามนี้เลยหนึ่งมีห่วงยางรอบเอวแม้ออกกำลังกายอย่างหนักหรือไม่ออกกำลังกายอย่างหนักแต่มีห่วงยางรอบเอวท่านจับดูถ้าท่านจับแล้วได้อย่างเงี้ยดึงๆนะท่านมีห่วงยางรอบเอวนะครับออกกำลังกายก็แล้วคุมอาหารก็แล้วเต็มที่แบบโคตรๆมีวินัยแต่น้ำหนักก็ยังนิ่งชีวิตมันแบบ โคตรทรมานหรือแบบมีโยโย่นะครับหรือแบบ กินผงชงต่างๆนะครับที่เขาว่าลดน่ะเสียเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วแต่ไม่ไม่ลดสักทีหรือบางทีน้ำหนักกลับมาเด้งขึ้นเมื่อเลิกทานนะครับเพราะเงินหมดนะนะนะครับหรือว่าหุ่นก็ดูดีนะครับไม่บางคนมีซิกแพคเลยไม่อ้วนแต่ผลเลือดทำไมมันแย่อย่างนี้วะไอ้อย่างเงี้ยน่าเรียนนะครับเพราะว่ามันมีโรคที่ซ่อนอยู่ข้างในไงนะ และเบื่อการทานอาหารจืดๆเช่นอาหารคลีนอกไก่แห้งๆทุกอย่างแห้งๆทุกทรมานกับการกินแบบ คือเหมือนเกิดมาเพื่อลดน้ำหนักอ่ะไม่ใช่ลดน้ำหนักเพื่อไปใช้ชีวิตอ่ะทรมานมากๆนะครับแล้วแถมกินอย่างนี้มาตั้งนานแถมน้ำหนักก็นิ่งสนิทอ่ะอย่างเงี้ยควรเรียนมากๆเลยนะครับ และถ้าท่านเป็นแบบนี้นะครับยิ่งเหมาะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาในการคุมน้ำหนักระยะยาวนะครับอยากเลิกทานอาหารเสริมลดน้ำหนักที่เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนชอบทานข้าวทานผลไม้ด้วยไม่อยากจะงดข้าวงดผลไม้นะครับแต่ก็อยากหุ่นดีโอเคทำได้คลาสนี้นะครับอ้วนง่ายมากๆหลุดคุมอาหารน้ำหนักเด้งทันทีนะครับออกกำลังกายหนักๆไม่ไหวแต่อยากสุขภาพดีนะครับเสี่ยงเบาหวานแต่ไม่อยากทานยาตลอดชีวิตนะครับความดันสูงทั้งๆที่ไม่ทานเค็มนะครับเหมาะมากคลาสนี้นะครับไปลุยกันสำหรับคลาสคลาสนี้นะครับพิชิตระบบเผาผลาญนะครับ twenty-eight days นะครับ Metabolic Flexibility Master Class นะครับ บอกเลยครับว่าเปิดปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเปิดปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับปีหกสี่ก็คือปลายปีนี้นะครับเปิดอีกทีก็ปลายปีหน้าเลยนะครับอยากมีสุขภาพดีปีนี้สมัครปีนี้อยากมีสุขภาพดีปีหน้าสมัครปีหน้าครับอันนี้แล้วแต่เลยไม่ว่ากันนะครับสร้างระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นที่ผมปรับมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับ สำหรับรายละเอียดคอร์สนะครับว่ามีอะไรบ้างในคอร์สนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างระบบเผาผลาญเพื่อสุขภาพที่ดีหุ่นดีตลอดชีวิตนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาโรคเรื้อรังนะครับระบบเผาผลาญใหม่ๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่อายุ สี่สิบ บวกขึ้นไปนะครับการสร้างระบบเผาผลาญจำเป็นมากๆนะครับและเป็นแบบฉบับคนไทยง่ายใช้ได้จริงนะครับรวมทั้งมี lifestyle hack หมายความว่าท่านไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งทำอาหารเองท่านสามารถไป hang out กับเพื่อนไปเที่ยวได้ไป drink ได้บ้างนะครับหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ยอดเยี่ยมได้ตลอดชีวิตนะครับคือไม่ใช่มานั่งแบบชั่งอาหารไปวันๆน่ะมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชีวิตที่ควรจะทำนะและ แก้ไขระบบเผาผลาญพังจากพวกอาหารเสริมต่างๆยาลดน้ำหนักต่างๆใครนะครับเคยทานอาหารเสริมแล้วโยโย่นะครับทานยาลดน้ำหนักแล้วโยโย่นะครับแล้วหมดเนื้อหมดตัวเงินหมดแล้วนะครับผมบอกเลยคลาสนี้นะครับจะทำให้ท่านจ่ายเงินเป็นครั้งสุดท้ายครับ แก้ไขระบบเผาผลาญพังจากการออกกำลังกายแบบผิดๆนะครับบางคนนะครับตั้งใจออกกำลังกายมากนะครับจนระบบเผาผลาญพังนะครับยิ่งออกยิ่งผอมแห้งยิ่งออกยิ่งเขาเรียกว่า คือมันไม่เกี่ยวกับอ้วนหรือผอมมันเกี่ยวกับสุขภาพดีหรือไม่สุขภาพดีครับเวลาเราออกกำลังกายแบบผิดเนี่ยเพราะฉะนั้นระบบเผาผลาญที่พังจากการออกกำลังกายแบบผิดเนี่ยอันตรายมากๆครับ นะครับยังไม่พอครับยังมีเทคนิคการสร้างร่างกายให้เผาได้ทั้งน้ำตาลและไขมันได้ดีแบบสุดๆนะครับแก้ไขภาวะน้ำหนักนิ่งด้วยระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นนะครับแก้น้ำตาลสะสมสูงนะครับระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นนะครับสามารถแก้น้ำตาลสะสมสูงได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำให้คนที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับสามารถลดยาได้นะครับทำให้คนที่กำลังจะทานยาเบาหวานนะครับสามารถที่อาจจะไม่ต้องทานยาได้นะครับโอ้โหฟินสุดๆนะครับและก็สามารถที่จะช่วยลดความดันได้นะครับใครที่ความดันไม่สูงมากอาจจะไม่ต้องทานยาความดันไปตลอดชีวิตนะครับใครที่เริ่มปริมๆนะครับคุณหมอจะจ่ายยาความดันแล้วอาจจะไม่ต้องทานยาความดันอีกเลยนะครับสุดยอดจริงนะครับเทคนิคลดไขมันในหลอดเลือดด้วยระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นไขมัน ดี เอช ดี แอล ที่เพิ่มขึ้นไตรกลีเซอไรด์ที่ลดลงนะครับ แอล ดี แอล ไขมันเลวที่ลดลงนะครับยอดเยี่ยมมากๆครับลดความเสี่ยงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดและอัมพาตอย่างเข้าถึงและได้ผลแบบสุดๆนะครับเทคนิคล้างไขมันที่ตับล้างไขมันที่หลอดเลือดนะครับด้วยระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นนะครับบอกเลยสำคัญมากๆนะครับถ้าตับของท่านหลอดเลือดของท่านมีไขมันก่อนแล้วก็ชีวิตของท่านคงจะไม่ happy แน่นอนนะครับ คอร์สนี้นะครับผมบอกเลยครับผมไม่ได้มาบอกให้ท่านนั่งเฉยๆแล้วสุขภาพดีไอประมาณแบบนั่งเฉยๆนะกินไอ้นี่นะกินยานิดนิดนิดนึงนะแล้วสุขภาพดีอ่ะไม่ใช่คอร์สนี้ครับคอร์สนี้นะครับมีความรู้ที่ถูกต้องแต่ต้องบวกกับความพยายามที่ยอดเยี่ยมของท่านด้วยและความมีวินัยนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเกิดท่านแบบเออคาดหวังว่าจะเข้ามาแล้วมากินยาอะไรที่ผมจะจะจ่ายให้แล้วคิดเงินท่านเพิ่มเนี่ยท่านไม่ต้องเข้ามานะครับมันไม่มีนะครับมันมีแต่ความรู้ที่ถูกต้องเท่านั้นเองที่ผมแบบอยากจะมอบให้พวกท่านเพื่อนำไปใช้ทั้งชีวิตของท่านให้ยอดเยี่ยมครับ คอร์สนี้ครับบอกเลยว่าแก้ปัญหาที่ต้นตอครับและเปิดโอกาสนะครับให้ชีวิตของท่านนะครับเป็นอิสระจากอาหารเสริมต่างๆจากผงชงต่างๆจากอาการโยโย่ต่างๆจากการอดอาหารจากการออกกำลังกายที่ผิดนะครับรวมทั้งมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมตลอดชีวิตด้วยตัวท่านเองครับด้วยตัวท่านเองนะสุขภาพที่ดีผมบอกเลยครับเริ่มต้นจากระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นนะครับไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่ยาแพงๆไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่มาจากระบบเผาผลาญของท่านนั่นเองครับยาที่ดีที่สุดนะครับคือยาที่ท่านไม่ต้องทานนะครับไม่ใช่ยาที่แพงที่สุดในโรงพยาบาลที่หรูที่สุดครับ ชีวิตสุขภาพดีของท่านราคาเท่าไหร่ ผมไม่ทราบครับ ราคาเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับผมตอบไม่ได้ท่านต้องตอบด้วยตัวเองครับถ้าท่านสุขภาพดีแล้วก็นะครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลประหยัดปีละเท่าไหร่ล่ะไม่ต้องทานอาหารเสริมไม่ต้องไปเสียค่าฟิตเนสนะครับไม่ต้องเสียค่าอาหารสุขภาพนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปไปหาหมอประหยัดปีละเท่าไหร่นะครับท่านลองคำนวณดูด้วยตัวท่านเองครับ สำหรับคลาสนี้นะครับเริ่มเรียนพร้อมกันนะครับหนึ่งธันวาคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่เริ่มเรียนพร้อมกันนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับและเป็นรุ่นเดียวของปีนี้นะครับอีกทีปีหน้าปลายปีนะครับเน้นย้ำนะครับเปิดปีละครั้งเท่านั้นนะครับปีนี้ปลายปีแล้วเปิดอีกทีปีหน้าปลายปีนะครับราคาเต็มครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาเต็มนะครับ แต่นะครับถ้าท่านสมัครภายในสิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับเปิดรับสมัครปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทลดพิเศษลดครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเหลือนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทแลกกับระบบเผาผลาญของท่านที่จะดีไปตลอดชีวิตครับท่านลองคำนวณดูครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าถ้าท่านคิดว่ามันไม่คุ้มก็ไม่ต้องสมัครครับนะครับและทุกคอร์สของผมครับบอกเลยว่าถ้าท่านสมัครราคานี้ท่านไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย เดี๋ยวหมอท๊อปจะมาลดราคาให้ต่ำกว่านี้ไม่มีครับขึ้นเรื่อยๆเหมือนคอร์ส Ketogenic Diet เริ่มที่ สี่พันเก้าร้อย ตอนนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย และกำลังจะขึ้นไป เก้าพันเก้าร้อย และขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมกับเขาแต่ว่าท่านสมัครก่อนท่านจึงได้ราคาที่เขาเรียกว่าถูกแบบสุดๆนะครับเหมาะสมแบบสุดๆเพราะว่าท่านเชื่อใจผมผมก็ให้ท่านเต็มที่เช่นกันนะครับและไม่พอครับถ้าท่านสมัครคู่นะครับกับ Healthy Ketogenic Master Class ต้องบอกกันว่าสองคลาสนี้ต่างกันนิดหน่อยนะครับก็ไม่นิดหน่อยอะนะครับ Healthy Ketogenic เนี่ยเราจะเน้นลดความอ้วนเป็นหลักใครอ้วนมากๆผมแนะนำให้สมัคร Healthy Ketogenic นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านหุ่นดีสุขภาพดีแล้วนะครับอ่าอยากจะทาน อย่างอื่นให้มากขึ้นอยากจะ happy มากขึ้นอยากจะใช้ไลฟ์สไตล์ที่แบบ flexible ยืดหยุ่นมากขึ้นก็มาเปลี่ยนแปลงโดยใช้ Metabolic Flexibility Master Class ตรงนี้ครับเพื่อให้ท่านมีความ happy ในการใช้ชีวิตแบบยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นไปอีกครับราคาเต็มสองคลาสรวมกันนะครับ สามหมื่ มื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับถ้าสมัครสองคลาสนะครับตอนนี้เท่านั้นนะครับรวมกันนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับลดเยอะมากๆนะครับใครอยากที่จะแบบทั้งผอมนะครับและต่อมามีสุขภาพดีนะครับแล้วก็หลังจากหุ่นดีแล้วก็สามารถที่จะไป hang out จะไป happy จะไปใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมได้ตลอดชีวิตผมบอกเลยครับว่า ก็ลองดูครับว่าราคานี้มันคุ้มค่ากับอนาคตหรือเปล่านะครับถ้าท่านคิดว่าคุ้มก็สมัครครับถ้าท่านคิดว่าไม่คุ้มก็ปล่อยมันผ่านไปครับไม่ว่ากันนะครับ โบนัสนะครับสมัครก่อนสิบห้าพฤศจิกายนหกสี่นะครับ ย้ำอีกครั้งครับเปิดปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอัปเกรดจากเรียนสามเดือนนะครับเป็นเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตในบทเรียนนะครับมีผมให้คำปรึกษาในกลุ่มปิดสามเดือนเต็มนะครับส่งผลเลือดให้ผมช่วยดูแลได้สามเดือนเต็มนะครับผมไลฟ์ตอบคำถามสุขภาพทุกเดือนสามเดือนเต็มนะครับคลิปสุขภาพจากหนังสือระดับโลกอัปเดตสามเดือนเต็มนะครับ มีไลน์กลุ่มเพื่อส่งคลิปสุขภาพที่คัดเลือกแล้วจากผมนะครับสามเดือนเต็มนะครับเต็มๆนะครับเอาไปเลยนะครับส่วนรายละเอียดโบนัสของ Healthy Ketogenic นะครับจะต่างออกไปจะแยกออกไปที่มีรายละเอียดที่ท่านก็สอบถามกับแอดมินได้นะครับสมัครวันนี้นะครับรับโบนัสทั้งหมดรับราคาพิเศษทั้งหมดผ่าน ไลน์ at Doctor Top Store นะครับพิมพ์ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับเพื่อรับโบนัสพิเศษนะครับจำกัดนะครับจำนวนด้วยนะครับไม่ใช่จำกัดเวลานะฮะจำกัดจำนวนด้วยนะครับเพราะว่ามาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนเชื่อใจกันก่อนก็เอาสิทธิ์พิเศษที่ดีที่สุดไปกันก่อนนั่นเองนะครับเรียนใน Facebook กลุ่มปิดมีบทเรียนเรียงลำดับให้อย่างยอดเยี่ยมทุกอย่างสามารถกลับมาเรียนย้อนได้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับก็ต้องบอกครับสุขภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับคือทรัพย์สินที่ดีที่สุดในโลกนะครับท่านมีเงินมากเท่าไหร่แต่ท่านไม่มีสุขภาพที่ดีไปใช้ผมว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไรครับแล้วนะครับมาสุขภาพดีนะครับมี ระบบเผาผลาญที่ยืดหยุ่นนะครับในคลาสออนไลน์ที่ผมตั้งใจทำแบบสุดๆครับ Metabolic Flexibility Master Class ครับมาเจอกันในคลาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย